เกี่ยวกับการย่นระยะทางของการเดินทางของพระเกจิอาจารย์ นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ยิ่งนัก ระยะทางที่ปกติต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่พระเกจิอาจารย์บางรูปใช้เวลาเพียงไม่นานนักก็บรรลุถึงปลายทาง กล่าวกันว่าพระเกจิอาจารย์รูปใดที่ใช้วิชาในการย่นระยะทาง ต้องชดใช้ด้วยการเดินจงกรมเท่ากับระยะทางที่ใช้ในการย่นระยะ หลวงพ่อแช่มแห่งวัดตาก้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี ครั้งหนึ่งได้เดินทางไปยังวัดกลางบางแก้ว เพื่อเยี่ยมเยียนหลวงปู่บุญตามปกติ ระหว่างเดินทางเข้ามายังวัดกลางบางแก้ว พบพระภิกษุลูกวัดกลุ่มหนึ่งกำลังสนทนากันอยู่หน้ากุฏิหลวงปู่บุญ หลวงพ่อแช่มก็ได้เอ่ยกับพระภิกษุกลุ่มนั้นว่า เดินทางมาจากวัดตาก้องถึงวัดกลางบางแก้ว ก็พอดีได้เหงื่อเปียกจีวร ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ถึงเสียแล้ว เนื่องจากวัดตาก้องและวัดกลางบางแก้ว มีระยะทางห่างกันถึง สามสิบ กิโลเมตร พระภิกษุรูปหนึ่งได้ถามหลวงพ่อแช่มว่า ทำไมหลวงพ่อไม่ขึ้นรถไฟมาเล่า หลวงพ่อแช่มตอบกลับไปว่า ไปถึงสถานีรถไฟนครปฐมแล้ว แต่ไม่ทัน รถไฟออกไปเสียก่อนแล้ว เลยเดินมาเรื่อยๆ มาถึงสถานีรถไฟนครชัยศรีพักหนึ่ง รถไฟเพิ่งจะมาถึง พระภิกษุกลุ่มนั้นเข้าใจว่า หลวงพ่อแช่มใช้วิชาการย่นระยะทางในการเดินทางมาถึงวัดกลางบางแก้วเป็นแน่ จึงมาถึงก่อนรถไฟได้ พอหลวงพ่อแช่มบอกเสร็จ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ท่านแช่ม ที่ท่านว่ารถไฟเพิ่งมาถึงนั้น คงจะเป็นรถไฟคนละขบวนกันมั้ง เมื่อหันไปทางต้นเสียง ปรากฏเป็นหลวงปู่บุญ ยืนอยู่ริมระเบียงกุฏินั่นเอง